ครับพี่น้องครับย่างไปย่างมาป๋าอำนาจมามักรถคันหนึงแล้วครับที่นี่ เบิ่งทรงที่เอาละถ่ายรูปแล้วครับวันนี้ ฝากข่าวถึงเจ๊ลำพันธ์ด้วยนะครับ <laughs> ฝากข่าวถึงเจ๊ลำพันธ์ด้วยนะครับ
ไปซื้อ
ครับ
ไป
โอ้งามเป็นบิวไหมยังงามเลยครับนี่ คันนี้มันมาเท่าไหร่กันล้านเท่าไหร่
13ใช่ไหม 1.3
1.3 ล้านครับ เจ๊เอาไปทุกจอไหมครับพี่น้อง <laughs> ถึกตาป๋าอำนาจแล้วครับคันนี้
สีดำ
เนาะ
ตัวจะลงเพิ่มแล้วไอ้ยาง ยางไหม
เนียบเลยดิ
เอาแค่ยางไปสีขาวแล้ว แท็กซี่เงาวับเลยวะ ผมดิกว่ามีแปะ เขาบอกรถหกล้อเขาเบิ่งแท็กซี่กับหัวกับพ่อ
เมียนหัวจะซีซั่นแล้ว
ครบ
มักแล้วมักแล้วบัดนี้
ถ้ายางก็ ยางก็
ลอยมัน
นี่ยัง
ไปโดนไหม
เอาใส่อยู่แล้วเห็นรถแห่บ่เขาก็ซื้อใส่เบิดนี่ล่ะ
ตัวนี้ยังไม่ครบเลยนะตัวนี้ใช่ไหม
สีสูงงามอ่ะ
อืม
ได้จับก็
ล้านสาม ป๋าอำนาจไว้อยากได้สั้นเป็นทุกจอ LED ไหม
โอ้งามแท้
งามมา ตู้มันยังเป็นสียังงามในตู้มัน
ไม่ใช่อะไรมา
อืม
งามแท้ป๋า
จับก็ไปรับเปลี่ยนรถก่อน
ที่ได้
แล้วสี่คันเลย
ที่ได้ไปหนางานนั่นกัน
กะเฮ็ดกะคันห้องแบบห้องนอนผมแม่เฮ็ดเป็นห้องพระไหม
ภาพคืออย่าพิ้วแบบนี้เลย
แม่น
นี่ไม่ได้แค่ของน้ำไม่ได้เขาของน้อยๆเลย
คนหลังเขาคือเป็นแบบนี้ปะ
เนาะเดี๋ยวเฮ็ดไหมเดี๋ยวเฮ็ดไหม
เอากันอยู่ที่รถ พูดอ่ะ
แต่โอ้ สีชมพูนะครับน้องบีมักรถสีชมพู
ตัวเดียวกันตัวนี้ปี 59
คันนั้นงามกว่า เห็นบ่
ฮะ
คันนั้นงามกว่า
งามเหมือนกันทั้งสองคันเลย ป๊าดลายหมวกไหม สุดยอดเลย
ก็ยังคันนั้นดีกว่า ความรู้สึก โอ้ เป็นเฮ็ดพร้อมขายเลย
มือสองคนเอามาบิวไง
ผู้ใดอยากได้ก็มา เอาจับจองเลย บ่ต้องได้ไปคิดยาก
ซื้อไหม เอามันก็
เอาละครับ ฝากถึงเจลำพันธ์นะครับเด้อเตรียมเงินไว้ด้วยครับเด้อ คันพี่นางในเบื้องคลิปนี้เรียบร้อยแล้วล่ะเบื้องทรงอ่ะเตรียมเงินไว้1,300,000
เท่เลยล่ะ
โอ้สวย
เป็นยังเป็นเอาแทนบ่เนี่ย
เอาเงินมา
เอาเงินมา ฝากถึงเจนะครับเด้อเอาเงินมาสั่น
โอ้แม่นฝากเสี่ยนนท์เอาเงินมาให้ ยืมก่อน
<laughs>
ป้าเพชร อยู่สวยครับ
งามอีหลี
เนาะ ห้ามเทียนไม่ค่อยดีตัวนี้ 1.4 หนึ่งไหม
ตัวนี้ล้านสี่
ตื่นแต่ว่าแต่ก่อนจับอะไรดิ
ครับ
เอามาซื้อตัวของเขาที่อยู่ล้านสองอ่ะ
ครับ
รุ่นนี้ครับสมัยแต่ก่อนตกไปล้านห้าล้านห้าแปดผมอยู่ชลบุรี
ครับ
เอาไปเบิ่งอยู่เกือบ10 ล้านน่ะ
อืม
สามโคกชลบุรี ระยอง
อืม
ตอนมาได้อยู่บางแคข้างบ้าน
อืม
แล้วของเขาทำนี่บอก
คันไหน
เดี๋ยวได้หัวกะสี คันรถแห่น่ะ
หัวกะสีแหละก็บ่ได้ตู้ไง
อืม
โอ้งามงามครับพี่น้อง
ไม่ ตอนนั้นผมมาดูมี50คันหนึ่งสมัยแต่ก่อนกับรุ่นมันไม่ถึง500หรอก ของที่สูตรมันขายหมดไปแล้วเนาะ ที่สูตรมันหมด ผมไม่มีพอแต่ตอนนั้น ไปสตาร์ทรถไปรีบกลับ
ไป
เดี๋ยวจะเกิดกิเลสขึ้น
ฝากหน่อยเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
<laughs>
มันเบิดแล้ว
เพิ่งกำลังขึ้นไลฟ์ครับพี่น้อง
นี่แปลง
240
โอ้ยเยี่ยมเลย
เนาะ สุดยอดเลยแม่หมวกแม่ มักเจ้าเจ้าระบาด
โอ้ใช่มีหลักสิบกว่า มันมีสองคันร่วมกันอันนั้นซื้อเงินสดไปเท่าไหร่วะร้าน75
พอได้มาเบิ้งอ่ะ
อ่า
อันนี้ปี62
5-6 ปีที่แล้วอ่ะ
อ่า
ประมาณ7 ปีผมไปอยู่กรุงเทพอยู่5 ปีเนี่ยผมมาดูประมาณ7 ปีเนี่ยมันเป็นอู่สองข้างเนี่ยข้างหลังยังไม่มีตรงนี้ยังมี
ไม่มีแค่ตรงนี้เอง
กรุงเทพ ใช่มี
อ่า
มีแค่ชายห้องน้ำนี่เอง
เออ
ไม่ท้ายเป็นอู่ซ่อม
โอ้แสดงว่าไอ้เคยมาเบิ่งอยู่ร้านนี้แล้วบ่เนี่ย
ดูตรงของคำเที่ยวเนี่ย
เอ
ที่แรกอะนะ
อ
หลังคานี่ไม่ใช่นะแค่ห้องน้ำ แค่นี้นะจำได้
งามอีหลีงามอีหลีครับ
ไอ้บอกว่าโตไม่สีรถที่หนึ่งไม่โมโหอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> รู้จักแต่รามสองเลยสิ
แล้วว่า รู้จักว่าพระรามสองสงสัยถามไม่พบว่าเดียวกันแน่นอนด้วยว่า ก็ทำสีเนี้ยปะ สุดยอดเลย
หมวกงามเลยครับอันนี้ตัวเดียวกันครับรถ
สภาพนั้นเลยที่มา
อันนี้อันเดียวกันครับน้ำเพิ่นน้ำโชคกันด้วยเนี่ย ตัวเดียวกัน
มาสีส้มเหมือนกันแล้วเขาเลือกสีไง
อันนี้หน้าตึก 2.340
อืม
ปี
ตัวนี้เนาะ
ถามว่าชอบไหมเราชอบฮีโน่อยู่แล้ว
ลายเดียวกัน เขาเลือกสีมาเลยว่ามาสีอะไร
เอาพี่น้องตามเบิ่งคลิปหน้าครับป๋าอำนาจจีซื้อใช่ปะ ครับเอาโอเคคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ
เราซื้อลอตเตอรี่
ฮะ
ถ้าถูกลอตเตอรี่ก็จะมาซื้อ
เอารุ่นกันครับมืออื่นเนี่ยเรียกออกอ่ะ เอา โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับอย่าลืมบัตรออนไลน์ด้วยครับเด้อ3 4 5 152 บาทครับ ไล่สดครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะครับทักไปเฟซหนุ่มโจสาวน้อยเพชรแพงหรือว่าสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ ครับเอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับขอบคุณครับ